พร้อมไปนี่ พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วเด้
เอาพร้อมจั่งใด
กำลังเขียน
เฮ็ดหยังอยู่ซั่น
กำลังเขียน การบันทึกรายงานอยู่
<laughs>
ว่ามื้อนี้สิไปลงไสลงไสเขียนไว้มื้อรุ่นมาเฮาก็สิมาไล่อีก
บ่
มาไล่อันของเก่าว่า
ยกมืออยู่บ่
ฮะ
ยกมืออยู่
บ่ต้องยกมือ ลงมติพร้อม มื้อนี้เฮาสิลงสายนี้เห็นบ่
เห็นชอบ เห็นชอบหรือว่าเห็นชอบบ่
ไว้
หรือว่างดออกเสียง
มื้อรุ่นมาเฮาก็มาเบิ่งอีกว่าวันที่ 23 เด้มื้อนี้เฮาลงนี่
เออ
24 25 ลงไสจังซี่นะ จังบ่ถมกัน ไปใส่แต่หม่องเก่าบ่ได้
ว่าซั่นมันสิซ้ำแต่หม่องเก่าบ่
ซ้ำแต่หม่องเก่า
หม่องใดเคยหมานก็สิไปแต่หม่องหั้นบ่
บ่ คันลงมติ คันได้เซ็นชื่อไผเซ็นแหน่ซั่นดอกว่า
เซ็นอยู่ เดี๋ยวจังเซ็น เขียน
ครบแล้วแม่นบ่นี่ ครบองค์ประชุมไปนี่
ครบแล้ว ครบแล้ว
ยังอยู่ ยังเซียน เซียนไปไสเซียน
เซียนมีหมู่แล้ว บ่มาหาแล้ว
นี่แสดงว่าเซียนออกเดทแล้ว
ออกเดทแล้ว สวัสดีตอนค่ำๆ แลงๆ ครับผม <laughs> ได้เวลาอีกแล้วพี่น้องผม ออกหาเลาะ หาเลาะท่งคือเก่าเนาะ พร้อมทีมงานนี่แหละครับ ชุดเก่าชุดเดิม มีไผเนี่ย
พระเอกอยู่ครับ
<laughs> มีไผเนี่ยคนนี้จำได้นะครับเนาะ
บ่ทันเปลี่ยนพระเอกอยู่
บ่ได้เปลี่ยนพระเอกอยู่ ครับ มื้อนี้มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าไผจะเป็นพระเอก <laughs> นี่นะครับ หมายเฮาท่งกว้างครับมื้อนี้ กว้างจนบ่รู้จะไปหม่องใดนะครับ <laughs> กว้างคักหลาย จับจุดบ่ถืก เอาครับ เดี๋ยวสิขอเวลาไปยายเบ็ดปักเบ็ดก่อนนะครับเนาะ ค่ำๆ เฮาจั่งไปตามเหยื่อ มื้อนี้ได้เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง ได้เหยื่อจิ้งหรีดเนาะ ก็เบ็ดชุดเก่าคือเก่า เบ็ดเหยื่อไส้เดือน นี่แหละครับ ทีมงานกำลังเตรียมไม้ครับผม ไม้ไว้เคลียร์ เปิดทางจักหน่อยว่าซั่น
โอ้ เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย น้ำล้นคันนะพี่น้อง
เปิดกล้อง
โอ้ มีเฮ็ดด้วย
<laughs>
นี่ ใส่ขั้นขวางนี่บ่โอ้ยคนมาใส่ตะเกียบ นี่ไอ้เดียวขั้นเดียวก็เหลือกินแล้วกินดีครับกินดี ปลากินดี
บ่ได้กินจิ้งหรีดบ่
กินดีนั่นละ เดี๋ยวมันกินดี
เอาครับ ในเวลาเสียบเงียพี่น้องเนาะ ฟ้าก็ ก้อนใหญ่อยู่ครับขี้ฟ้าก้อนนั้น มาหาเฮาก็อีก 2-3 ชั่วโมงพุ่นแหล้วเนาะคิดว่า <laughs> ไปแล้วทั้งนี้ เอาเสียบน้องพี่ก่อนบ่ อ๋อนึกว่าสิลงหนองก่อน พูดละครับยายเบ็ดไปฝุ่นนะพี่น้องเนาะไปหาฝุ่นละมังกรขี้ฝาใหญ่ๆพุ่น <laughs> อ๋อมาพี่
ว่าจะไปผู้นึงฮอดเบ็ดแล้ว
<laughs> แม่นบ่ว่าจะไปทั้งหนึ่งฮอดเบ็ดแล้วไปครับผมเสียบเบ็ดเสียบเงี้ย จังรุ่นกันตอนย่างกลับนะครับเนาะ สิมานบ่มานจังได๋ก็ได้พี่น้อง ย่างกลับมาแล้วบ่มีป่าเป็นตะตื่นเต้นบ่ได้นะครับเนาะ บ่ได้มีช็อตเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับผม <laughs> บ่ได้ใส่แรง ทีมงานก็สิ นี่บ่ใครแน่อยู่บ่ฮะ เบิ่งของพ่อชายขายน้ำพี่น้อง เพิ่นว่าอู้อู้ว่าซั่น เก็บเล็ก เก็บเล็กเก็บน้อยไป
คุณน่ะโอ้ คุณน่ะ
เก็บเล็กเก็บน้อยไปปลา
โอ้ยพึ่งหัวเบ้นอยู่เนาะ
นี่ปลาไหมเนาะ
ปลาไหมพี่น้อง
ก็เลยอยากฝืดๆจักหน่อยพี่น้องผม เดี๋ยวเฮ็ดแนวกินกินแลงก่อนเนาะจังว่ากันใหม่ โอ้เขียงเพิ่นคือได้มาตรฐานนะ คั่วปลาใส่แรงพี่น้องมีแต่ปลาคอใหญ่ ได้กินอิ่มบ่ พี่น้อง เมนูตำบักหุ่ง ป่นกบเป็นของดองวันนี้ <coughs> เพราะว่าดองเอามาให้ติ นี่นะครับ นี่ว่าพ่นสดน้ำพี่น้องมื้อนี้ สดน้ำกับขุยตอนเนาะคุณ มันกำลังลาบอยู่ครับ ลาบบักหุ่งมื้อนี้
ว่ามันแวบเดียว
เอ้า มาท่านใจ
มาให้มันขวม
นะครับผมพี่น้อง เมนูลูกทงคือเก่า คือเก่าคือเดิม
โอ้ย ผมฮู กับซอยหน่อไม้ก็มี ครับ
ผมกินข้าวนำกันพี่น้อง นี่นะครับ
เขาได้เวลาแล้วครับผมบัดนี้
ถ้าเขาจะแพงแล้ว
โอ้ย ก่อนไปเนาะ
ข้อลงๆ บ่
นี่ใบกะเพรา ยอดกะเพราเนาะ
นั่งไก่กับข้าปองเว้ย บอกว่าคนมันนั่งอยู่พี้แล้วเนาะ มันบ้าบ่ เฮ้ย นั่งตกปอกก็เหมือนกัน
โอ้โห พอดี
รสหวาน ทานง่าย
บอกกันเฮ็ดแจ่วอันบองอันนี้ นี่เราบ่ใส่ เพราะว่าจะเจียงหมอสิครับ
เออ อันนี้ ข้างหลัง ข้างหลัง
ปลากะเหลี่ยมแมบๆ อยู่พี่น้องผม <laughs> ยามเบ็ดกะย่าน เสียวๆ นะครับเนาะ ช่อนน้อยครับ ฟ้าเหลี่ยมแฮง ฝนตกเมื่อกี้ครับผม กินข้าวแล้วเนาะ ข้าวแล้วฝนตกค่ำ รอโดนเติบ จังฝนเซาสักหน่อย จังออกมากูบ <laughs> มายามเบ็ดครับผม ยามเบิ่งจักเที่ยวนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาเพิ่งยามเบ็ดเที่ยวเดียว เที่ยวเดียวย่างกลับเนาะ ยามเบิ่งจักเที่ยว เบิ่งอาการก่อนครับ เอาครับผม เก็บปลาครับ แต้มแรกเข้ารอบนี้ เอาแล้วพี่น้อง หลังนี้ปลาดุกครับ ดุกไหมพี่น้อง ดุกไหม ใส่กำลังสวยๆ ท้องไข่อ่องป่องเลย <laughs> ดุกตัวแรก อยู่ตัวที่สองก็ตามมาครับ <laughs> ดุกเอ็น ดุกคันซังนะครับนี่ ดุกคันซังเนาะ นะครับ แต้มแรกพี่น้อง ปลาดุกแต้มแรก เอาเก็บไปก่อนครับ เป็นตัวประกัน ครับผม จะสรุปผลงานเนาะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> กินข้าวแล้วก็พยายามเบิ่งเที่ยวหนึ่ง บ่เป็นปานใดครับ ก็เลยกู้เบ็ดเลยพี่น้อง บ่หมานปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ ได้ปลาค่อน้อยกับปลาดุกน้อยสองสามตัว พอได้ป่น <laughs> ได้ป่นได้แกงน้อยๆ ถ้าสรุปเบิ่งนำทีมงานพร้อมนะครับเนาะ เป็นจั่งใด เรื่องของทีมงานพี่น้อง โอ้โดด หาวดีแท้โอ้อันนี้ก็ได้การอยู่ครับนี่ ส่วนมากเป็นปลาไม้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาเก่าเริ่มจะ หน่อยแล้วเพราะว่าปลาไม้ เร็วกว่าครับ นี่ของพ่อซอย อ๋อพ่อซอยก็ บ่หนีเบาไปไหนครับ <laughs> ไอ้เนี่ยแต่พ่อซอยขายน้ำครับนี่ ส่งคืออยู่ดอก เป็นปลาข้อน้อย รุ่นพอดีแกงพอดีป่น เอาเดี๋ยวเบิ้งสรุปผลงานเที่ยวนี้ของพ่อซอยกับอีสานเลาะทุ่งเนาะพี่น้องกำลังมาผม เอ๊ะโอ้นั่นบ่ เที่ยวกูเพิ่นยัง
เดี๋ยวกู้
มีแต้มอยู่พี่น้อง
แต้ม
อ๋อพอได้แล้วง่ายอยู่ดอก เป็นหนึ่งเขา
ไม่ สองภาพอยู่ดิ
<laughs>
ก็ได้ ใส่คุกใส่บาดใส่หอยดอก
นะครับผมหาอยากหากินมื้อนี้ก็อยากฝืดจักหน่อยพี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้คือเก่าแหละครับ <laughs> ฝนกำลังไล่มาพุ่นทั้งพุ่นฟ้าเหลี่ยมมาบๆแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้องผม นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ กลับบ้านพักผ่อนเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับผม